อินโทร อร่อย มา โอ้ยเหี้ย มาเล่นกันดีกว่า Blox Fruits กับ กิจกรรมแก้บอส ฆ่าบอสไม่รู้กี่ตัวโอเค เอากิจกรรมนี้ฆ่าบอสนะทุกคนเดี๋ยวเพิ่มแสงแป๊บนึงนะ เอาล่ะเดี๋ยวกับฆ่าบอสนะ ก่อนที่จะฆ่าบอส ผมขอฟาร์มหน่อย โอเคโอเคโอเค มาผมขอฟาร์มแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคนะ เอาละโอเคโอเคโอเคอะไร เหลือตัวสุดท้ายแล้ว โอเคเสร็จแล้ว มาฆ่าบอสกันดีกว่า มอนที่โดนที่คือนั่นคือ ตัวอะไรดีวะ บอสเรียกอะไรฆ่าไอ้เฮียนั่นกันนะไอ้เฮียที่มันฆ่าใช่ไอ้แชงคูเทียอะไร ไอ้ นี่เออนี่เอาใช่ไหม ไอ้นี่ไหนดูดิว่ากูรับเคสมันได้ยัง อากาศออกซิเจนเยอะมากเลย ไหนดูดิฉันสามารถ ทำอะไรกับมันได้หรือยัง อ่าฮะสวัสดีครับพี่ กดพูดคุยดิ ทุกคนมันต้องเลเวลเยอะกว่าไม่เป็นไร มันต้องเลเวลเยอะกว่าใช่ไหมไม่เป็นไรกูฆ่ามี มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมึงใช่ไหมที่ทำให้เอสกลายเป็นโดนัทอะ ไปโดนอีก กับพี่ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เฮ้ยจะเวียบ โอ้ยสมบัติเก็บก่อน
ของจริง
โอ้ยเยอะแล้วมึง เจอกูแน่ไอ้เนี่ย มันหายไปไหนอ่ะ แล้วมันหายไปไหนแล้วอ่ะ เอามันหายไปไหนอ่ะว้ายไอ้บัว ฆ่ากูหลอกกู ตาย เอาบัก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 เอาบักบักเรียบร้อยดีดี โอ้ยบักบักโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว พี่ครับอย่าครับผมขอร้อง เจอ กูนี่ อย่ากูมีดาวแชงคูดเดี๋ยวกูจะไม่กลัว โหฟันไม่เข้า ฟันกูไม่เข้าเลยกูแตก ฟันกูไม่เข้า เอาล่ะทุกคนผมไม่สามารถฆ่ามันได้อะ ผมจึงคิดว่าผมน่าจะไปเกาะคุกดีกว่า เจอกันที่เกาะคุกครับ วู้มาแล้ว โว้ น่ะในเวลาฆ่าบอส ไอ้ที่นี่เลย นี่แน่ เอ้ยไม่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  ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้แกตายแล้ว เดี๋ยวแล้วอีฟาลง เดี๋ยวตัวตายของมึงก็ได้สัตว์ เจอกูแน่เจอกูแน่เจอกูแน่ ด้วยเกลียดของดาบของมันฉันจะเอาดาบของมันสู้กับดาบของมัน ไอ้มาฆ่ากูแล้วมาฆ่ากูแล้วเอ้ย เฮ้ย คราวนี้เราไม่รอดแน่ อย่างอึด น่าเหลือเชื่อจริงๆ คิดว่าจะปล่อยนายคนเดียวนั่นเหรอมึงเจอกูแน่เอี้ย ตาย เอี้ย ตาย นี่แน่ ไม่ปีก็ยิ้มกันนะเนี่ย เอาล่ะเฮ้ยกูตายแล้ว มันเกิดอะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ย เกิดตรงนี้มันเกิดอะไรตรงนี้เนี่ย เจอกูเนี่ย จะแปมแม่งอีก เฮ้ย วู้ เสร็จแล้ว ภารกิจการฆ่าบอสแค่นี้มันง่ายซะเหลือเกินกลับบ้านดีกว่า สำหรับคลิปวันนี้ใครชอบยังก็ได้กดแชร์คลิปนี้อาจจะสั้นนานแฮะไม่เป็นไรบ๊ายบาย